เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ ก็เจอกันเป็นประจำทุกวันครับ คันนี้เป็น Honda Civic ปี ศูนย์ห้า ครับ Civic ตาเหยี่ยว ราคาเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถูกกว่าหน้าเต็นท์ถูกกว่าท้องตลาดกันอีกแล้วครับ คันนี้เครื่อง วีเทค ครับ เกียร์ออโต้ สีสันเงางามรอบคันครับ ล้อแม็กยางดอกดีครับ ไฟใสกิ๊บ ตัวสีก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับ ภายในเบาะหนังโทนสีครีมเกียร์ออโต้ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสนะครับ พวงมาลัยแต่งหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บาน ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะสภาพดี เบาะไม่ขาดไม่โทรมนะครับ เครื่อง วีเทค ครับ คันนี้พิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ ก่อนออกเดินทางก็นัดหมายกับผู้ขายนิดนึงนะครับ เบอร์โทรผู้ขายใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ สวยๆเลยทีเดียวครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ